สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Life style by yut นะครับผมนะฮะก็มาพูดเกี่ยวกับแอปสินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆนะฮะสินเชื่อออนไลน์ที่เป็นมิจฉาชีพนะครับก็จะมาเตือนภัยกันเหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 เมษายนแล้วนะครับผม หลายๆคนก็ได้เที่ยวสงกรานต์ยังมีความสุขแล้วก็มีอีกบางส่วนนะครับนะ คนทั่วประเทศไทยก็ยังไม่มีความสุขนะครับ นะจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เครียดกังวลเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ย มิจฉาชีพพวกเนี้ยนะครับนะฮะ ผมได้เจอมาเอาเป็นว่านะครับ ในช่วงสงกรานต์นะฮะ ไม่หยุดหย่อนเลยนะครับนะไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับที่โทรเข้ามานะครับนะ มึงไม่หยุดกูก็ไม่หยุดนะครับ มันก็ด่ากระจายเหมือนกันนะครับ นะ ยิ่งคนไทยเนี่ยที่ไปทำงานพวกนี้นะครับนะ ผมยิ่งด่าหนักเข้าไปอีกนะฮะ อาจจะเป็น2เท่าแล้วนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผม ได้พบปัญหาของ พี่น้องแต่ละคนนะฮะประชาชนทุกคนในประเทศไทยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะบั่นทอนจิตใจผมเหลือเกินนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องไปสนใจพวกมันนะครับพวกเดรัจฉานพวกนี้นะครับคนไทยที่ไปทำพวกนี้นะฮะทำงานแบบนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจแล้วครับทีนี้บูแล้วครับ นะฮะ ในเมื่อ มันไม่มีหัวใจ เราอย่าไปมีหัวใจให้มันเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่มันบั่นทอนผมเนี่ย ที่ผมเจอมานะครับนะที่ 3-4 วันที่ผ่านมานะฮะ บางคนนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าเศรษฐกิจมันแย่นะครับพอเจอแบบโฆษณาอะไรพวกนี้โผล่มานะครับแค่แว็บเดียวเท่านั้นกดลิงก์ปุ๊บสมัครปั๊บโดนปุ๊บ เรียบร้อยดีนะฮะ จะด้วย สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ นะฮะ เราโดนเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันไม่สนใจเราหรอกนะฮะ มันจะบี้เอาเงินอย่างเดียวจะโทรด่าญาติพี่น้องอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ พวกเราไม่ต้องคิดมากอะไรเลยนะครับนะฮะ ไม่ต้องคิดมากหมายถึงว่าเอ้ย ถ้าเราโอนจ่ายไปแล้วอ่ะมันจะจบไหมอะไรประมาณนี้นะครับนะผมบอก ไม่จบหรอกนะฮะ เอาเป็นว่า 1% คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ100 คนเนี่ยจะโชคดีสัก1คนนะครับที่มันไม่โอนคืนมานะฮะ แต่ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะครับ เราซวยตั้งแต่ที่เราไปสมัครแล้วนะครับซวยตั้งแต่เจอพวกมันแล้วนะครับนะพวกสินเชื่ออะไรพวกนี้ นะครับผมบอกเลยนะฮะสิ่งที่มันบั่นทอนผมที่ผมจะบอกนะครับ ทั้งคนที่ท้องอยู่ นะครับแล้วก็คนที่คลอดลูกใหม่นะฮะ คือต้องการใช้เงินนะครับผมก็ไปเจอพวกสินเชื่ออะไรพวกนี้นะฮะที่มันหยิบยืมง่ายนะครับ เราก็น่าจะคิดได้แล้วว่าโอ้โหเงินมันมาง่ายแสดงว่ามันผิดปกติแล้วนะครับผม ไอ้พวกสินเชื่อธนาคารที่ถูกกฎหมายนะครับเห็นไหมเขาจะได้เงินยากนิดนึงนะครับผมการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยมันจะได้ยากส่วนพวกมิจฉาชีพอะเราสังเกตได้เลยได้ง่ายเหลือเกินในทีนี้แหละมันจะมีผลกระทบกับเราครอบครัวเรานะฮะ รวมไปถึง บุคคลรอบตัวเราด้วยนะครับสร้างความเดือดร้อนไปหมดนะครับ จะบอกได้ว่า หนูไม่กล้าใช้เงินเลยค่ะพี่โอนเข้ามาให้หนู 1,500 หนูว่าหนูจะไปซื้อนมให้ลูกนะครับ จะไปซื้อผ้าอ้อมให้ลูกนะฮะหลายๆอย่างนะครับผมบอกว่าไปซื้อเลยนะครับ ไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย อย่าให้ลูกต้องอด นะครับ และยิ่งถ้าเราตั้งครรภ์อยู่ด้วยเนี่ย คุณต้องกินอาหารนะครับให้ครบให้สมบูรณ์นะครับ เพื่อคนในท้องเราเนี่ยเห็นไหมรอรับอาหารจากเราเนี่ย และสภาพจิตใจอ่ะพยายามอย่าเครียดนะครับ ผมบอกหมดนะฮะพยายามคุยเกลี้ยกล่อมเขาเรียกว่าถึงขนาดต้องเกลี้ยกล่อมเลยนะฮะเพราะว่าสภาพจิตใจเนี่ยของน้องเขาหลายๆคนนะครับที่ท้องอยู่แล้วก็บางคนก็เพิ่งคลอดลูกอย่างเงี้ย นะครับ โดนหมดนะครับผมต้องปรับสภาพจิตใจให้เขาใหม่แล้วพยายามที่อย่ากลัวอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไม่ตายหรอกครับนะฮะ การโทรทวงข่มขู่ผมเข้าใจนะครับแต่ละคนเนี่ย โดนกันเยอะนะครับข้าราชการครูตอนนี้ เยอะมากนะครับเนี่ยช่วงสงกรานต์ที่ผมได้คุยนะครับนะผมก็เป็นห่วงทุกคนนะฮะแต่ เราต้องทำอะฮะเราต้องทำนะครับไม่งั้นเราแย่นะครับ มึงไม่หมดกูก็หมดอะเอามีแค่นี้เอาพูดแบบหยาบๆนะครับ เราอย่าจ่ายเลยผมขอร้องล่ะนะครับ มันไม่จบง่ายๆนะครับไม่จบแน่นอนนะฮะ ผมเห็นพี่น้องประชาชนคนไทยเครียดผมก็เครียดไม่ใช่ว่าผมไม่เครียดนะครับเนี่ยผมเรียกง่ายๆเนี่ยมีพี่เขาบอกว่าโอ้โห เดอะยุทธเดอะแบกอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นเดอะแบกอะนะครับแบกปัญหาทุกๆคนนะครับรับโอนสายเข้ามาผมบู๊หมดนะครับด่าแหลกนะฮะ เนี่ยจนเสียงแทบจะแย่อยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็เตือนพี่น้องคนไทยนะครับ พอเลยครับนะฮะ โอ้โหเจอ จะบอกไงอะเจอแบบโอ้โหมีขายมอเตอร์ไซค์กันมั่งอะ เยอะเลยอะมอเตอร์ไซค์นี่ผมเจอเยอะมากนะครับขายมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์ไปจำมั่งอะไรเงี้ยรถใหญ่ก็โดนนะครับโอ้โหทั้งรถยนต์โอ้เยอะอะครับแล้วก็มีติดค่างวดรถอย่างเงี้ย แทนที่จะไปจ่ายงวดรถกัน แต่เอาไปขยายเวลาไอ้พวกนี้เป็นหมื่นๆตายแล้วแล้วก็เพิ่งมาคิดกันได้นะครับเครียดทีเนี้ย เราเอาเงินพวกนี้นะครับไปจ่ายในหนี้ที่มันเป็น ตามสารระบบที่ถูกกฎหมายของเราดีกว่านะครับเนาะ เราเห็นความสำคัญตรงนั้นก่อนดีกว่านะครับส่วนไอ้พวกแอปมิจฉาชีพพวกหาอะไรพวกนี้ นะครับ หยุดได้หยุดเถอะนะครับ คุณเห็นไหมหลายๆคลิปที่ผมลงอ่ะ สะท้อนดูตัวเองหน่อยนะครับทุกๆคน นะคลิปที่ผมลงไปแต่ละคลิปอ่ะมันเป็นของจริง โดนกันจริงนะครับเนี่ย ทุกๆคนที่เป็นเจ้าของเรื่องเจ้าของคลิปนะครับเขาก็บอกนะครับ ให้เป็นบทเรียน ให้เป็นวิทยาทาน ให้เป็นความรู้ให้เป็นประสบการณ์นะครับ พวกคุณล่ะ ที่เพิ่งเจอกันใหม่ และที่โดนกันอยู่เนี่ยแล้วเพิ่งมาเจอคลิปผม คุณน่าจะคิดได้แล้วนะครับเนาะ นะครับคำถามที่พวกคุณถามมากันเนี่ย ถามได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจผมนะครับมันเป็นคำถามซ้ำๆเป็นหมื่นคำถามมันก็เป็นคำถามซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยซึ่งผมไม่สนผมตอบหมดนะครับผมตอบได้ผมตอบหมด แล้วก็ยังคงเป็นเป้าหมายเดิมนะครับที่ไม่อยากให้พวกเราจ่ายนะครับ เละเทะหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมคิดว่า เราจะดีขึ้นนะครับแต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่แบบโอ้ย ยังแบบไม่กล้าตัดสินใจนะครับก้ำกึ่งกลางๆแต่เงินก็ยังมีโอนไปอีกอ่ะตายแล้วผมขอร้องแหละอย่าโอนเลยนะครับคิดถึงคนข้างหลังเราดิ นะครับ ถึงตอนนี้ คุณจะเจอปัญหานี้อยู่ คนบางคนไม่เข้าใจคุณนะครับ ในแผนกของคุณแผนกหน้าที่การงานที่บางคนไม่เข้าใจคุณนะครับแต่อย่างน้อยอ่ะ เราอธิบายไปเถอะนะครับอธิบายไปก่อนนะครับเขาไม่เข้าใจปล่อยเขาก่อนนะครับ คุณพยายามหยุดนิ่งคิดตั้งสตินะครับคุณจะพักก่อนก็ได้สักวันสองวันให้มันสมองคุณโล่งขึ้นมาหน่อยนะครับไม่งั้นคุณก็งึมงำอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับ มันแย่นะครับมันเครียดนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่เจอมานะครับนะฮะ ผมทำคลิปมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วเนี่ยนะครับ ยังไม่มีวี่แววที่ไอ้พวกนี้มันจะหมดไปเลยนะครับ กลับกลายเป็นว่าผมมาเจอพี่น้องประชาชนเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เยอะเยอะเยอะ โอ้โห แล้วมีผู้ติดตามผมอ่ะ วันละ200คนแล้วอ่ะครับ คิดดูสิครับ คนเราอ่ะมันจะโดนกันเท่าไหร่อ่ะทั่วประเทศอ่ะนะครับไม่มีหมดไปสักที แต่สิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับผมอยากไม่ให้คุณหมดใจกับตรงนี้นะครับนะ ผมไม่อยากให้คุณโอนถ้าคุณไม่โอนเนี่ย ยังไงมันก็ต้องหมดไปแล้ววะนะครับ1คนไม่โอน2คนไม่โอน3คนไม่โอนลองแสนคนไม่โอนคืนดิไม่โอนคืนสิครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนเนี้ย ผมรับรู้ได้เลยว่ามันมีหลายพันคนแล้วนะครับที่ไม่โอนคืนแล้ว แล้วก็มีทักมาบอกผมขอบคุณผมนะครับนั่นแหละผมก็ขอบคุณเขาคืนนะครับ ที่ทำตามผม นะฮะ ผมขอร้องจริงๆนะครับคนทั่วประเทศไทยนะครับ คลิปนี้เนี่ยอยากจะบอกถึงความรู้สึกนะครับ นะฮะ ความรู้สึกผมจะดีขึ้นได้ต่อเมื่อคุณไม่โอนแล้วคุณบอกว่าหุ้ยเงียบไปแล้วพี่หนูขอบคุณพี่มากนั่นแหละ ผมอยากได้ความรู้สึกแบบนั้นทุกๆวันนะครับผมไม่อยากได้ความรู้สึกที่ว่าโอ้ยตายแล้วเครียด มีร้องไห้มาคุย1 นาทีนะครับยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะร้องไห้อยู่นะครับแต่ละสายนะครับนะฮะ ผมอยากได้รอยยิ้ม นะครับผมอยากได้เสียงหัวเราะจากทุกคนนะครับนะ กำลังใจ จากผมยังมีอยู่ให้เต็มนะครับ คำปรึกษายังสู้อยู่ด้วยกันเนี่ย ผมสู้แต่ทำไมพี่ไม่สู้ล่ะครับทำไมน้องไม่สู้ล่ะครับนะฮะ น้องเห็นผลกระทบไหม พอน้องไม่สู้เนี่ย น้องย่ำแย่เลยนะชีวิตน้องอ่ะนะครับแล้วน้องต้องไปหาเงินมาเนี่ยมันเดือดร้อนญาติพี่น้องไหม น้องก็รู้นี่ แต่ทำไมอ่ะ ยังไปอยู่ในวังวนแบบนั้นน่ะ นะฮะ ยอมหน่อยสู้หน่อยนะฮะอดทนหน่อยช่วงแรกๆนะครับนะ เอาคนอื่นเป็นกำลังใจสิครับเพื่อนๆในคอมเมนต์เราเยอะแยะเลยนะครับ ฟังผมและคิดตาม และตาเนี่ยอ่านคอมเมนต์ดูนะครับเห็นไหมแต่ละคนเห็นไหมเขาบอกว่าเงียบแล้ว อย่างงู้นอย่างนี้ รับเสพสิ่งที่มันดีนะครับ เข้ามาในหัวเราเข้ามาในใจเรานะครับ แล้วร่างกายเราจะดีขึ้น สุขภาพจิตแต่ละอย่างเราจะดีขึ้นนะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมพูดเนี่ยคือให้กำลังใจกันล้วนๆนะครับเนาะ เวลาผมทำคลิปแชร์ประสบการณ์แบบคนที่โดนแบบ โดนหนักๆโดนแบบโอ้ย ไม่อยากจะพูดถึงนะฮะบางครั้งผมก็ไม่อยากที่จะสื่อออกไปนะครับนะ ผมอยากจะ พูดในสิ่งที่ดีๆนะครับที่ทุกคนผ่านมาได้แบบสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสิ่งเนี้ยที่ผมอยากพูดสื่อออกไปมากกว่ามันจะเป็นกำลังใจกันมากกว่านะครับบางครั้งผมก็จะอาจจะอยากจะพักเรื่องราวที่มันแย่ๆนะครับ ที่จะตีแผ่ออกไปให้พี่น้องได้รับรู้เนี่ย บางครั้งคนเราเหมือนจะได้กำลังใจ แต่อีกคนบางส่วนเนี่ยกลับท้อขึ้นมาอีกตายแล้ว อะไรประมาณนี้ผมบางครั้งผมก็ แอบคิดนะครับว่าบางทีผมก็ไม่อยากจะสื่อเรื่องราวที่มันย่ำแย่เข้า หัวสมองพวกเราอีกนะครับ นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับกำลังใจล้วนๆเลยนะครับเชื่อผมเถอะครับเนาะ อะไรที่หยุดได้หยุดเถอะครับนะฮะ คนข้างหลังเราอะ เรายังมีคนดูแลอยู่นะครับ นะฮะ เงินทองมันสำคัญมากๆเลยนะครับเนี่ย นะฮะสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ทั้งโรคร้ายอะไรเอ่ยยังไม่มีวี่แววที่มันจะหมดไปนะครับ แต่หัวใจเราอ่ะอย่าหมดนะครับ นะฮะพยายามสู้หน่อยผมสู้พี่ก็สู้กับผมหน่อยสิครับ นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจดีๆให้ทุกคนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอาจจะมีการไลฟ์สดวันไหนเดี๋ยวผมจะ ลงบอกนะครับทางช่อง YouTube ไม่ก็ทางเฟซทางเพจทาง ไลน์นะครับ สวัสดีครับ